เข้าใจ ค่ะ ขออนุญาตอีกคำถามนะคะคุณแพรรี่คะแต่คำถามนี้จะเป็นเรื่องความรักอีกแล้วค่ะคุณแพรรี่คะทำใจยังไงดีคะพรุ่งนี้แฟนเราที่เคยรักมากเขากำลังจะแต่งงานกับคนอื่นพรุ่งนี้ค่ะ
เขาไม่ใช่แฟนเราถ้าแฟนเราเขาไม่แต่งงานกับคนอื่น นี่ก็ไม่ตั้งแต่คำถามแรกก็ไม่ตื่นแล้ว เขาจะเป็นแฟนคุณได้ยังไงถ้าเขาเป็นแฟนคุณเขาต้องแต่งงานกับคุณสิเขาต้องครองคู่กับคุณสิ คุณไปคิดเอาเองว่าเขาเป็นแฟนคุณเขาอาจจะเคยเป็นแต่เขาในตอนนี้ไม่ใช่เขาในอดีต แฟนของคุณคือเขาในตัวตนของอดีตไม่ใช่เขาในตอนนี้ เขาในตอนนี้คือกำลังเป็นว่าที่สามีของคนอื่นค่ะ ไม่ใช่สมบัติพัสถานของเราของคุณไม่ใช่ คุณกำลังไปกอดเขาในอดีตไว้แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เขาไปไหนตอนไหนแล้วไม่รู้ คนที่คุณกอดไว้ไม่ใช่เขาตอนนี้นะแต่เป็นเขาในเวอร์ชั่นที่คุณเคยอยู่ร่วมอาจจะเคยอยู่ร่วมเคยมีความสัมพันธ์หรืออะไรแต่เป็นเขาในอดีตซึ่งแตกสลายไปแล้ว มันสลายไปตั้งนานพร้อมกับอดีตแล้ว คุณยังไม่ตื่นค่ะ คุณยังไม่ตื่น